เป็นธัมมะราชิกสถุป เป็นสถานที่แสดงอนัตตลักขณสูตร เราจะสามารถที่จะมองเห็นธัมเมกสถูป สถานที่พระพุทธเจ้าแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เมื่อแสดงจบก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุโสดาบัน จึงได้ขอบวช จึงมีพระสงฆ์เกิดขึ้นรูปแรก หรือว่าองค์แรกในพุทธศาสนา ต่อมาวันถัดมาก็มีท่านวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัจฉชิ <coughs> ส่วนวันที่ 5 พระเจ้าก็มาแสดงที่ธัมมราชิกสถูปนี้ ซึ่งห่างจากธัมเมกสถูปประมาณ 100 เมตร พูดถึงเรื่องของรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน พระห้ารูป ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น เมื่อได้ฟังธรรมอนัตตลักขณสูตรนี้แล้ว จึงทำให้ท่านทั้งห้านั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นั้นพระอรหันต์ชุดแรกจึงเกิดขึ้นในสถานที่ตรงนี้ เรียกว่าธัมมะราชิกสถุป แต่ว่าในครั้งก่อนก็มีสถูปใหญ่ พระเจ้าอโศกมหาราชก็สร้างใหญ่ แต่ว่ามันกาลเวลาหรือว่าภายสิ่งเหตุปัจจัยหลายๆ อย่างก็ทำให้ธัมมะราชิกสถูปนี้พังลงมา เขาจึงเอาเศษก้อนอิฐก้อนหินเหล่านั้นไปทำประโยชน์ในที่ต่างๆ แล้วก็ยังพบพระบรมสารีริกธาตุ เขาก็ไปเก็บไว้ในที่ต่างๆ อันนั้นก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ เป็นเมืองสำคัญ เมืองแห่งความเป็นหนึ่ง เมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์อุบาสก เมืองปฐมสุขเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจร เมืองนครแห่งอารยธรรม นั้นพุทธเจ้าก็อยู่นี้พรรษาที่ 1 แล้วก็เป็นพรรษาที่มีพระสาวก อริยสาวก อรหันตสาวก 60 รูป 60 รูป หลังจากออกพรรษาแล้ว พระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่า จรัตถะ ภิกขเว พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะ ฉะนั้นที่ตรงนี้ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้ เป็นที่หมุนกงจักรกงล้อออกไปสู่ทิศต่างๆ นั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ ธัมเมกสถูปที่อยู่ด้านหน้าของเรานั้นก็เป็น ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ให้เราได้ไปปฏิบัติ ไปสาธยายธรรมจักร แล้วก็มาสาธยายอนัตตลักขณสูตร ตามบางกาลเวลาที่เรามีเวลาที่จะอยู่